เจอกันตอนเช้าครับมื้อนี้ ยายตึงสิหมกหนูครับมื้อนี้หนูนา ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งอ่อมบ่แม่
อืม
ใส่หยังได้แม่ ครับ
แล้วก็อีตูใส่ปี
ใส่อีตูใส่ปีใส่ตะไคร้ ครับอีตู ตูครับแล้วแมงลัก แล้วก็สิหมกปลาดุกอีกตัวหนึ่งครับ หมกซึ่งเดียวกันคือแต่ปรุงคนละเที่ยบ่แม่ ปลากับหนู
เป่ามาไทยไว้กับว่าเดียว
ครับพริกสด แล้วดูขั้นตอนต่อไปครับ บรรยากาศตอนเช้าไปนั่งครับปั้นไปให้ล่ะ
เอาลงในอยู่รถพ่อไปอัดไว้หนารถ
เอ้า ปั้น โดนขังไว้หน้ารถบ่
พ่อไปตัดผม
ตัดผม
อืม
ผมไปตัดผมบอกปั้นไปนั่งเบยโอ้เดี๋ยว ยังหาฟักซี่ก่อน เอ้าไม่ใช่เบิร์ดนี่พอถิ่มบ่ซุ่มนี่ มันก็เสียดายแทนนะ เมื่อคืนนี่ก็ถิ่มเบิดเลยบ่แม่ แม่จะบอกเฮ็ดกับข้าวตอนแลง ไม่ได้ใช้ฮากผักชี ครับบอกปีกแมงขับไว้ให้ว่าซั่นแม่ แฟนคลับคนหนึ่งเพิ่นบอกว่าเก็บปีกแมงขับไว้ให้ในเด้อเพิ่นว่า นะครับแม่ใส่ถุงไว้อยู่ ไว้แต่เหน็บฝาติบข้าว ตำหุ่งอยู่แม่
เราใส่สีอยาก ก็ได้สิไปตำหุ่งอ่ะ นี่หมดกู อยากไปตำไปเลย เปิดประตูไว้บ่ เปิดประตูไว้มันเต้นออกมา มันเอาอยู่ในรถ ออกมาบ่ได้ก็นอนซื่อๆ เปิดประตูลุกมึงฟังนั่นน่ะ
ติด สับหนูอยู่เดี๋ยวไปปล่อยปั้นก่อนเด้อทีนี้
เปิดประตูงะไว้ เปิดเข้ามาเอง
นี่คมไปตัดผมตอนเช้าย่านเขาปั้นแล่นนำ เลยเอามาขังไว้อยู่ในรถ ใช่ล่ะ ไหนล่ะเต้าปั้นอยู่ไหนล่ะโอ้ยนี่บ่ โอ้ยเลยพ่อบอกคนมาขังไว้หน้ารถสนว มาลงมา ลงมาลูกบ่ เปิดประตูแล้ว อยากลงมาจังลงมาเด้อ ประตูรถไว้ให้แล้ว สับตะไคร้ใส่ครกครับพี่ ใส่ลูกโดดน้ำได้ไหม ใส่ลูกโดดน้ำยังจวด เฮ้ยมึงอีเมียวเมียวกันเลย มาหลังบ้านนี่ปั้นดูบ่
มันนั่งอะไรไปลูกร้อนอะไร
เอิ้นหมูสั้นซองรอง
เหยียบตมสกปรก
โอ้ยสกปรกแล้วนั่นน่ะ คานไปหาอะไรตึงเพิ่นละพุ่น
นั่นนะลูก
แล้วไปบายกันย้ำเฮ็ดกับเขาวนั่นเฮ็ดแล้วซะก่อน
ไปกี่บายเนาะลูก มันยังกระดาน
นั่งหาอยู่หั่นล่ะ เออนั่งเอาชอบอยู่หั่นล่ะ ใช้เมียวเมียวนั่น ฮะ เออหุ่น นักเลงปั้น เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่เพิ่น หายเมียว นะครับอันนี้ปลาดุก หมกเห็นได้ยักสองหมกนี่แม่ปลาดุก หมกปลาดุกก็แซ่บเด้ครับครับหัวปี เทพเลยล่ะ เพื่อแซ่บกว่าหนูอีกคนมัก
มันบ่ผิดผู้ใดเนาะบ่ผิดขาผิดแข้งปลาดุก ปลานั่น แต่ว่าเป็นหมูเป็นหยังมันปวดขาปวดแข้งปวด
โลจักบาทแม่ปลาดุก
โลละ70
70บ่
บางคนก็80
ตลาดใหญ่นี่คือกันเบิดบ่
เรื่องจะขายนี่ ไปซื้อนำเขาสุเทื่อก็80เจ้าว่าเจ้านี่ขาย70 แต่เก่าโลละ40 บาทเนาะ ซุมื้อมันขึ้นเลย
แพงครับ เอาหนูมาถ่ายรูปด้วย ยังดำ ถ่ายหัวปีก่อน ก็ใส่หอมแดงเข้าไป
จะให้ตู้
ครับ มาตำ ใส่ตะไคร้ใส่ครับตอน หมกหนูก็ใส่ตะไคร้คือกัน ต่อไปตำพริก เดี๋ยวตองล้นไฟหรอแม่
อืม
ตองล้นไฟเรียบร้อยแล้ว จังห่อบ่แตก
ถึงลูกโดดใส่แม่ไหมว่างั้น
ใส่ลูกโดดน้ำ
มันอ่อน
ใส่หมกหนู ให้มันของปลาแต่ก่อนนี่หมกเที่ยวแม่ หมกพวกกระรอกกระแตกเต็ง เคยหมกอยู่ไหม
เบิดแล้วเนาะ มันบ่แซ่บเท่าหมกหนู
หมกตุน
หมกตุนก็แซ่บอยู่หรอกมัน เบิดคู่มื้อ ตะกี้พอขุดเก่ง ขุดหนูก็ได้ขุดตุนก็ได้ เลิกปานใดก็ขุดได้
แต่ปลาใส่น้ำบ่ ลูกโดดใส่ปลาน้ำ
ใส่น้ำใส่น้ำกัน
ตะกี้เอาหมาไปไล่ก็ได้กินแล้วหนู บ่ใส่กระเทียมบ่แม่หมก กระเทียมเป็นหยัง
กระเทียมหมกใส่หน่อไม้
ครับ ใส่หลายๆเดี๋ยวสิเผ็ด ตำพริกใส่แล้วครับตอนนี้ ตำพริกใส่ลงไปแล้ว หมกหนูบวกหมกปลาดุกมื้อนี้ ถ้ากันได้แซ่บกว่ากัน
เอาไปให้ยังกิน
เดี๋ยวหมกหนู
มีเงินเจ้าพันบ่แตกเจ้าพันหนึ่ง
นี่อยู่ แต่เงิน
แตกให้ค่าน้ำ
น้ำคือมาส่งแต่เช้า
เอาเงินมาเมียเดินอยู่ประตูทางห้องน้ำนี่
ตอนนี้แม่ก็สับปีลงครกแล้วก็ตำครับ บ่สับลงคั่นเอาโลดแม่มันสิบ่แซ่บ
ตำ คันบ่ตำมันแข็งโอ้ยคันบ่ได้บ่คือหยวกเด้
บ่
ปีมันสิแข็ง
ต้องตำซะก่อน
ต้องตำให้มัน นุ่ม มันมุนน้ำมุนน้ำ
ผักก็ล้าง มีจะได้เห็นมีเหลือ ตำแตงค่อยสดน้ำเนี่ย
นี่ล่ะ
เห็นมีมันเหลือ ตั้งแต่มือเฮ็ดลาดหนาลีกอบ ไปพัดมีนะครับ ปีใช่แล้วปรุงรสบ่แม่ที่นี่ ใส่ผักอีตู เรียบร้อยเลย ล้างผักก่อน มันถือกล้องเด้อล่ะแม่ ยังเห็นยัง เครื่องปรุงลงงาม น่ากิน ทำให้มันสวยๆ จะได้น่ากิน เดี๋ยวผักอีตูเลยครับตอนนี้ ล้างกระทะ ทอดตั๊กแตนขึ้นเบิดบ่แม่ตั๊กแตนทอด
โอ้ยยังอยู่บ่ ให้สิกินเบิดเนาะ
ซื้อกระทะใหม่มาเนี่ยแม่
อุ้ยทอดให้มันเบิดโลด ทอดให้มันมุนโลด
เดี๋ยวใส่กระทะแบบเคลือบเทฟลอน
เก็บคือเก่านั่นล่ะ
ไปซื้อมาหรอวะสองมันแม่ ตอนจะทอดบ่ดีเท่ากระทะสิได้หางเทีย
มันสิทอดดี
มีได้หลายใบมันก็ดีสิ มีหลายใบก็ดีกว่าใบเดียว
เข้มไว้เฮ็ด
เค็มไป ก็อย่าให้มันเค็มตัว แรก ปรุงรสตามเห็นเลยเลยครับบ่ได้มาบรรยาย เบิ่งแม่เฮ็ดเลย ชูรสปลาแดกตำพริก เฮ็ดนี่นะครับ อันนั้นหมกหนูนี่หมกปลาดุก ใส่หัวปลีคือกัน ถ้าบ่ใส่หัวปลีมันสิบ่แซ่บเลยแม่นบ่แม่
อืมโอเค
หมกเจ้าหนูเลยนี่บ่ได้แม่นบ่
อืม
สิเป็นนึ่งซื่อ
ก็ได้อยู่นั่นแหล้วเขาก็เฮ็ดจั่งซั้น เราตำละเอียดคนไปคนมาปีมันก็สิยุบลงหายมีแต่ตอนเนี้ยเด้อบัด
อืม
ปีก็มาจากป่าเนาะ เฮ็ดขายเขาใส่ปีกเทื่อละสอง หัวสามหัวพู้นเดะ
ได้หลายได้หลาย
มันได้หลาย
มันก็แซ่บเลยล่ะเวลากินมันบ่เป็นคือเนื้อหนูนี่
ใส่ผักจักหน่อย หมก
เยอะ
หมูใส่ผงจักหน่อยหลายจักหน่อยจั่งนัว เกลือมันหัวลง
น้ำนัวมันหัวลง
อืม
อันนี้ปลาตัวเดียวได้หลายเลย หนึ่งตัว ห่อแบบที่นี่ เตรียมห่อครับ ครับเป็นสิผัดหมี่ครับพอดีเส้นหมี่เหลือ เสียดายตั้งแต่เฮ็ดราดหน้าหมี่กรอบ รอเบิ่งผัดหมี่ ตำบักแตงครับ ปั้นมันเซ็งไปไหนแล้วล่ะ น้ำตาลเราจะใส่ลงไปเข้าไปก่อนมา
อืม หน่อยมันนี่จะเอาใส่หมดเขาได้
ผัดหมี่กับตำแตงกันนะตอนสองสดน้ำโอ้ โหเห็ดหมกใหญ่แม่ หมกปลาดุกหมกใหญ่ๆเลยตัวนี้
สองหมกเนาะ เฮ็ดหลายเฮ็ดหลายเฮ็ดหมก
สองหมกใหญ่ๆเลย อันนี้หนูเครื่องโตครับอันนี้เด็กหมก
หนูบ่ได้เฮ็ดหมกใหญ่ดอก มันจังเปื่อยไว้
จังนะจังสุกง่าย
มันสุกง่าย
เปื่อยเร็วพร้อมครับบ่ต้องเฮ็ดหมกใหญ่หมกหนู
โอ๊ยเหี้ยน
ฝนตกหินยุงหลาย เนี่ยไงเด้อนั่น
แม่น
ว่าหมู
มันบ่ตกมันตก
ดึงเตาได้
เอานั่นละ
ไปทางไหน ปืนบ่
บ่
ครับ มีแนวอย่างไหมที่จะเสียบ ไปเพื่อมาปีกนะ ออกสับโตนะ อยากปลาขี้โก้ก่อน จักโตก่อน
อย่างหน่อยได้ไหมล่ะพ่ออยากให้
บอก
มันมาเปิดกระปุก ย่างไม่สี่ตัว
โอ้สองตัวก็บ่เบิดดอกแม่ย่างหลายๆ
กินตอนเที่ยงน้ำซุปข้ามย่าง
สามตัวพอแล้ว มันยังตรงมันหล่นหีบครับเต็มหีบเลยครับนี่สองตัว ตัวใหญ่ครับ ของฝากจากชลบุรีขอบคุณครับ แม่ใส่กรอกกัน แม่
อืม
ใส่กรอก
ไม่ดอก
แคบหมูบอกว่ากินเที่ยง บ่เป็นแนวอื่นหรอก ใส่กรอก
ไม่ได้กิน
ที่เราอยู่
ไม่ได้กินกับตำบักหุ่ง
ยังกรอบเหมือนเดิมอยู่ ใส่ได้ใส่ได้ครับหมู ปิดฝาแน่นๆไว้ โอ้ได้หมกแล้วแม่ สามสี่
เอาไปตองให้แม่นั่นน่ะ
หมกหนูได้หาหมกตัวนี้ ธรรมดาตัวนี้ครับ หมกไข่
โอ้ยแต่เขาเจ้าใส่ปุ๋ยเขาเจ้าให้ได้เป็นสิบ
บอก
เขาเจ้าเฮ็ดขาย นี่หนูเทละตอนสองตอนเนาะ
โอ้ยของปลาเนาะของหายากไป ได้กินมันก็แซ่บแล้ว หมกสุดท้าย ยังหมกใหญ่เหมือนเดิม ยังผมปิ้งปลาชิโกะ ชิโกะ แล้วยังเพิ่มฟืนแหม่ตีน ปลาชิโกะสุกก่อน เอ้าเมียวเมียวมาแล้ว หอมปลาเอี้ยนเฮ้อเอิ้นบ่โอ้ย ปลาอันนี้ซั่นปลาจิโก้ซั่นบ่ย่างเสร็จแล้วนี่บ่ เอาบ่ เอาอีหลีแม่
กินข้าวกินมาลูกว่า
มาหักเอาไปนี่หมองกัดนี่ โอ้ยเอาให้ เดี๋ยว เอา ของปั่นเด้อนี่เด้อข้าไปเด้อ
อยากเข้าบ่
เออไป
บ่เราอยู่บ่นี่
ไปแล้วเพิ่นหอมวันนี้เพิ่นมานั่งเฝ้าแงนแผ่แว่อยู่แต่โดนๆหอมปิ้งปลาชิโกะ นี่ครับสุกแล้ว
บ่เอาตัวนี้
เบิ่งตอนกินครับเดี๋ยวแกะให้เบิ่งอยู่ตอนก็ฮ้อน เดี๋ยวไปเบิ่ง ตอนกินอยู่ภูเขาเลยครับ เตรียมพาเขาเรียบร้อยแล้ว เจอกันตอนกินครับ